ตาของคนวันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรนะฮะบอกเลยว่าดวงชะตาคุณช่วงนี้ครับอาจจะเที่ยวบ่อยอาจจะ มีปาร์ตี้สังสรรค์เจอเพื่อนฝูงนะครับต้องถือได้ว่าช่วงนี้อารมณ์ดีไปที่ไหนใครๆก็รักเป็นคน entertain คนให้ความสุขคนนะครับ บอกเลยว่าดวงของคุณเนี่ยนะครับจะมีคนเรียกว่ารักหลงในเสน่ห์ของคุณ นะฮะเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับทำอะไรก็นะครับร่าเริงเข้าไว้นะมองโลกในแง่บวกอย่าเครียดล่ะนะฮะสำหรับเรื่องการเงินนะครับการเงินเนี่ยเป็นไพ่ The Death ครับ เรียกได้ว่าครับช่วงนี้การเงินของคุณต้องระมัดระวังดีๆการบริหารการจัดการนะฮะหรือการเรียกว่ารายรับรายจ่าย นะฮะมีโอกาสที่กระเป๋ารั่วได้ นะครับนี่นะฮะอันนี้ต้องขอเน้นย้ำแล้วก็เตือนนิดนึง นะครับแต่ว่ามรณะนี่มันแปลว่าต่างถิ่นต่างที่ต่างแดนหรืองานที่เกี่ยวข้อง กับการแก้ปัญหาเงินที่คุณจะได้เงินจากความเป็นความตายเช่นมรดกการเจ็บป่วยรักษานะฮะ สุขภาพและก็ต่างประเทศนะสำหรับเรื่องโชคลาภเนี่ยต้องบอกว่ายังเฮงปังอยู่นะฮะเป็นไพ่ถือว่ากงล้อนะแห่งโชคชะตา มีเกณฑ์มีทรัพย์ใหญ่ๆเข้ามาจุกๆแน่นๆนะฮะสำหรับคนวันอาทิตย์เรียกว่าจะมีข่าวดีเลยนะฮะสำหรับเรื่องโชคลาภนะครับที่ยังมีเข้ามาแบบไม่คาดฝัน ในเรื่องความรักเป็นยังไง เรื่องความรักนี่เป็นไพ่ที่หกถ้วยครับอ่าไพ่ผู้เสียสละเธอผู้ไม่แพ้เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ใบนี้นะครับอยู่ในเรือนปัตตนินะครับซึ่งหมายถึงคู่ครองคนรักคนโสดครับก็จะมีเจอคนที่ ให้คือคนที่เมตตาคนที่เป็นผู้ใหญ่เป็นคนที่ใจดีสำหรับคนมีคู่นะดวงความรักช่วงนี้ก็ยังถือได้ว่า มีความช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับพึ่งพาอาศัยได้ดีกว่าอย่างนี้ดีกว่าครับก็อย่างที่กล่าวไปนะฮะสำหรับเรื่องงานนะฮะเรื่องงานครับนี่กัมมะครับเป็นไพ่หกไม้เท้าอ่านะฮะ ต้องถือได้ว่าไพ่นี้เป็นไพ่ที่ดีเลยทีเดียวครับไพ่แห่งชัยชนะมีความก้าวหน้ามีโอกาสประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังยืนหนึ่งนะฮะในเรื่องของงานเออนะครับตาของคนวันอังคารครับจะได้ว่า ถ้าเดินทางอาจจะมีการ สับเปลี่ยนเดินทางนะครับเรียกได้ว่าช่วงนี้ครับ อาจจะทำให้คุณเนี่ยอยู่ไม่เป็นที่ไม่เป็นทางนะครับไพ่ไพ่สองเหรียญนะบ่งบอกถึงว่าการหมุนไง เออไทยทำงานเกี่ยวข้องงานบริการอาจจะมีการเปลี่ยนกะหมุนเวียน total นะเรียกฟุตบอลนะครับ ตรงนี้เกิดขึ้น นะอันนี้ไพ่นะครับช่วงนี้ก็เรื่องความเครียดในเรื่องของการเงินก็จะมีเข้ามาบ้างนะฮะต้องบริหารการจัดการดีๆนะเพราะดวงชะตาของคุณช่วงนี้นะครับตำแหน่งการเงินเนี่ยเป็นไพ่ นะฮะเจ็ดถ้วยฮะไพ่แห่งความเพ้อฝันช่วงนี้บอกเลยว่าคุณคิดอะไรเนี่ยนะครับอยากได้อะไรนะครับมันอยากจะเข้ามาไงอยากได้รถอยากได้บ้านนะครับอยากได้แหวนอยากได้โทรศัพท์เนี่ยสิ่งตรงนี้มันจะทำให้คุณเนี่ยเข้ามาในชีวิตคุณแล้วก็ทำให้คุณคิดอยากได้แล้วเกิดภาระหนี้สินได้นะครับถามว่ามีได้ไหมได้นะแต่อย่าให้เกินกำลังตัวเองในช่วงนี้นะครับเรื่องของการเงินนะครับโอเคเนาะสำหรับต่อไปครับสำหรับเรื่องโชคลาภ ดวงของคุณโชคลาภต้องบอกว่า เป็นไพ่นะฮะอัศวินนะครับ ถือดาบขี่ม้า นะครับต้องบอกเลยครับว่านะครับต้องเบรกก่อนนะครับเพราะว่าเรื่องของ โชคลาภมาจากการต่อสู้ นะครับมาจากการแข่งขันเพราะฉะนั้นเนี่ยโชคลาภของคุณนะคนวันอังคารเนี่ยก็มีบ้างนะครับแต่ว่ามันต้องเหนื่อยนิดนึงนะฮะ <laughs> นะครับใครชอบเสี่ยงชอบลุ้นก็ต้องออกแรงหน่อยในการที่จะมาตรวจสอบนะครับตัวเลขนะฮะตรงนี้นะครับแต่ว่าแนะนำครับ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนครับช่วงนี้นะครับสำหรับคนวันอังคารนะแล้วเรื่องความรักเป็นยังไงนะฮะความรักคนโสดก็มีโอกาสจะประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ความรักครั้งนี้คุณที่จะได้ครองรักหรือคุณที่จะไปจีบใครอยู่มันไม่ได้มาง่ายๆนะเป็นไพ่หนึ่งดาบครับแต่ว่ามีมงกุฎด้วยบ่งบอกว่าคุณชนะแน่แต่ดาบเนี่ยมันคือการต่อสู้การฝ่าฟันไง ยังไงก็สำเร็จนะครับถ้าใครที่ชอบใครอยู่ออกตัวไปเลยนะฮะพูดไปเลยแสดงความรักเต็มที่แสดงความจริงใจออกมารับรองครับคุณสำเร็จแน่นอนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดครับก็ถือได้ว่า ดีนะในมุมของเรื่องของความรักคนมีคู่ก็ยังโอเคอยู่นะครับหนึ่งถือดาบเนี่ยนะครับอาจจะมีบ้างนะเล็กๆน้อยๆการทะเลาะเบาะแว้งกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บกันบ้างนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็ยังผูกพันรักกันสัมพันธ์ยังดีอยู่ นะจ๊ะอ่าต่อไปเรื่องงาน ดวงงานของคุณเนี่ยนะครับก็มีโอกาสนะครับระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะการมีปัญหาจากเพื่อนร่วมงานจากความไม่เข้าใจนะฮะจากผู้ใหญ่นะครับตรงนี้นะก็จะเป็นประเด็นดราม่าได้ อันนี้ก็ต้องนะครับเรียกว่าเบาได้เบานะ <laughs> ไม่งั้นเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะโดนกลั่นแกล้งนะฮะช่วงนี้ครับอย่าใจร้อนนะครับในเรื่องของหน้าที่การงานนะรู้ครับว่ามีปัญหาเยอะแยะมาเยอะแยะมาแบบ ภาระเยอะรับผิดชอบเยอะนะทำอย่างเดียวเนี่ยเออทำเขาจ้างมาทำอย่างเดียวแต่ว่าช่วงนี้รับผิดชอบสูงนะครับอันนี้ก็ต้องใจเย็นๆร่มๆไว้ไอ้ครับไพ่ใบแรกเป็นไพ่ หนึ่งถ้วยนะโอ้โหหนึ่งถ้วยแปลว่าคุณเนี่ยช่วงนี้จะชิลๆเรื่อยๆชีวิต slow life นะครับเป็นคนใจอ่อนขี้สงสารตรงนี้ต้องเป็นจุดเป็นจุดจุดอ่อนเลยแหละนะฮะ เนี่ยนะไพ่ในหนึ่งถ้วยนะครับเป็นคนที่คิดบวกถือว่าดีเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำอะไรนะครับจะคิดอะไรจะเดินทางหรือจะทำงานช่วงนี้นะก็ต้องบอกว่าอย่างราบรื่นมีความลงตัว นะครับเรียกว่าเป็นช่วงกลางแห่งการเสพความสุข นะครับจะมีอะไรดีเข้ามาไพ่หนึ่งถ้วยแปลว่าคนรักคนหลงมีเมตตามหานิยมนะครับและเสน่ห์แรงเกินต้านสำหรับเรื่องการเงินครับต้องบอกว่าดวงของคุณเนี่ยนะครับจะสำเร็จ เออนะฮะ ดั่งปรารถนาเงินทองไหลมาเทมามีความก้าวหน้ามั่นคงใครที่คิดจะซื้อทรัพย์สินขนาดใหญ่บ้านรถที่ดินก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในช่วงนี้นะครับเป็นไพ่แล้วก็ไพ่ถือลูกโลกผมถึงว่าถ้าใครทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องหากินนะทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องการค้าต่างประเทศออนไลน์นะครับ นำเข้าส่งออกนะครับจะปิดดิวสลบ จบ <laughs> ไม่ได้สลบนะปิดดิวจบสำเร็จสมหวังนะครับเรียกได้ว่าการเงินของคุณก็อยู่ในช่วงขาขึ้น สำหรับเรื่องโชคลาภครับเป็นยังไงครับเรื่องรอบโชคลาภนะเป็น ไพ่ที่เป็น The Chariot ครับต้องบอกว่า ไพ่ The Chariot เนี่ยนะครับโชคลาภของคุณเนี่ยมาจากเกี่ยวข้องกับยวดยานพาหนะนี่นะฮะลองดูนะ <laughs> นะครับเรื่องยวดยานพาหนะรถมอเตอร์ไซค์อะไรก็ตามดูป้ายทะเบียนนะครับดูไว้นะ นะครับเรื่องโชคลาภเนี่ยนะครับมันคือการต่อสู้ ดังนั้นเนี่ยคนวันจันทร์ช่วงนี้นะครับ เป็นภาพเรื่องโชคลาภต้องลุยต้องลุกนะครับต้องลงมือทำจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนสำหรับเรื่องการงานครับ เป็นไพ่ The Fool นะยังชิวๆสบายๆนะครับนะฮะช่วงนี้ก็ต้องบอกว่างานคุณก็ยังมีเข้ามาแบบ งานง่ายๆกล้วยๆนะฮะเรียกว่าดีนะครับไปในทิศทางที่ดีแต่ว่าเน้นย้ำนะฮะในเรื่องของความรับผิดชอบนะครับช่วงนี้อาจจะหละหลวมบ้างนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีสติหน่อยเดี๋ยวจะมีปัญหากับคนรอบข้างและเพื่อนร่วมงานแม้กระทั่งเจ้านายนะครับผมสำหรับความรัก เออความรักนี่เป็นไพ่นะครับราชินีถือดาบนี่นะฮะวงบอกว่าคนโสดนะฮะจะมีความรักที่ยากนิดนึง นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความรักช่วงนี้เนี่ยมันบ่งบอกเลยนะฮะว่าเออ จะทำอะไรหรือจะจีบใครก็ต้องดูดีๆนะนะครับเพราะว่า จะเจอผู้หญิงดุจะเจอผู้หญิงแกร่งเออนะฮะ จะไม่จะคือคุณจะเจอผู้หญิงที่ไม่ได้โรแมนติกอ่ะ เป็นผู้หญิงที่ต้องเขาเรียกว่าสไตล์ออกแมนแมน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงนี้ความรักของคุณถ้าใครคิดว่าจะเจอคนรักที่ puppy หัวใจสีชมพูเอออันนั้นไม่เจอครับ <laughs> นะครับสำหรับคนมีคู่นะครับต้องบอกว่ายอมได้ยอมนะครับเพราะว่าภาพนี่เป็นภาพผู้หญิงไงเป็นใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นสามีหรือแฟนที่เป็นผู้ชายนะครับยอมเขาเหอะไม่งั้นจะมีประเด็นดราม่าแน่นอนครับ